Savior, where are you now? I'm waiting here. Sing for me, sweet lullabies, Savior. I'll stay inside the lines. Don't let my prayers go unanswered now. Bright nights, an everlasting darksome days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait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  for the bright nights to lead my way through the maze. Savior, free me from myself.
เบรกแป๊บ ขับมาตั้งนาน เขาจะแห้ง อื้อหือ เสียงเข้ากันหน้าไหมล่ะท่านผู้ชม เป็นไงครับ อื้อหือ จริงๆ MT15 มันก็ขับดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เอ่อ ไหนดูซิ มีอะไรกินบ้าง อื้อหือ ยี่สิบบาทหยอดไป เอาโค้กนี่แหละ สปอนเซอร์กูด้วยนะ อื้อหือ หยิบออกมา เปิดดังแครก แต่เหมือนไม่ได้เปิด ท่านผู้ชมจับได้ อื้อหือ MT15 ก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ย
อืมวันนี้เว้ยขายของมาดีโอ้โจ อื้อหือมันงามเทวะ
อ่ะ โอ้
วะ
สวัสดีครับ
หวัดดียังวะ
อืมเสียงหล่อทำไมเนี่ยกู
เอออืมอื
กูทำเสียงหล่อทำไมเนี่ย
ม เชฟอื้อหือได้แล้วหนึ่งลูก อื้อหือสองลูก
เออพี่ครับ ขอถ่ายดีๆก็ได้ครับพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมองอยู่มันมองอยู่เอ้ยงามแท้อุ้ยสีรอนี่ก็ใช่ได้ อื้อหือ รถนี่มึงไม่เข้ากับหน้าตาเลยน่าจะเป็นกูขับนี่วะ
อ่า เดี๋ยวไปก่อนนะครับ
พยักหน้าใครวะ อื้อหือมุมข้างก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อืม อ๋ออ๋อไฟข้างในกูเองอืม อืมอยากได้อย่างเลยเว้ยอืมสวยงาม ก็ไปพอซื้อดีกว่า
มัวจังรอไง
ไอ้นิดนึงนะ
โอ้นานๆที่ได้ออกกล้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ครับ
<laughs> โอเคสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเพราะผมช่อง WTFOLK แล้วก็อยู่กับ
แน็ก เอ็น พี ทู
แน็กแน็กนะครับผม
แน็กแน็ก
<laughs> ก็วันนี้
เกลียดจริงๆเลยชื่อนี้
วันนี้เรามีโอกาสพิเศษนะครับโดย
Yamaha MT สิบห้า นะครับผม
ครับผมเป็น
จาก Yamaha
เป็นสีใหม่นะครับเป็นสีใหม่ล่าสุดซึ่งมีโอกาสได้มารีวิวให้ทุกคนดูนะว่าสีเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับตามคอนเซปต์
ใช่สีใหม่เลย
Yamaha เนี่ยที่ทำมานะครับแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีสีใหม่ออกมาสามสี
ใช่ สามสี
นะครับก็จะมีสี
น้ำเงิน
น้ำเงินหนึ่งดำ
สีดำแล้วก็สีตัวนี้สีเทา
อ่าแล้วก็สีนี้สีเทานะเป็นเป็นเออมันเหมือนเทาแลมโบนะแล้วก็จะให้ล้อ
เทาเรนโบว์เนาะ เรนโบว์ใช่ สีส้ม ส้มอมแดงนิดนึง
อ่า
น่ะ
นะครับเป็นเป็นส้มแบบอมแดงๆอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสีอะไรคือตาบอดสีไง
ใช่ <laughs> อมแดงอมแดงแต่ถ้าเกิดอมจานนี้ก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง
เออ ฮะ
ฮะ
อะไรนะครับเนี่ย
ผ่ามพามพาม
<laughs> อย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมเนี่ยในช่องเนี่ยเคยรีวิวเจ้า MT สิบห้า มาแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นรีวิวพวกของแต่งซะมากกว่านะครับยังไม่ได้แบบว่าเจาะลึกแบบว่าเอ้ยโช้คหน้าเป็นยังไงหน้าจอเป็นยังไงพวกระบบอะไรต่างๆของเจ้าคันนี้นะครับแต่ว่าเรื่องเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้เราอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่ผมเลยพาผู้เชี่ยวชาญมานะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ระบบ เป็นยังไง ไม่เชี่ยวขนาดนั้น
ก็คือก็เคยใช้ไง
ใช้ใช้อ่าใช้งานอยู่แล้ว
เออไม่ใช่เคยใช้ปัจจุบันก็ใช้อยู่
ใช้ใช้งานอยู่ใช่ครับผม
ใช่ผมก็เลยอ่ะโอเคเอาพี่แน็กมาเป็นพิธีกรรับเชิญนะฮะโอเคก็เราเริ่มรีวิวจากส่วนไหนกันก่อนดี
ครับผม อ่า ส่วนหน้าก่อนดีกว่า
อ่ะส่วนหน้ากันก่อนนะฮะ
อ่าจะหน้าไปท้าย
อ่าได้เลยนี่ชอบหน้าดิ
หน้าไปท้าย เอ้ย หน้าดิถ้าเกิดท้ายยังไงนะ
ไม่เอาเหมือนกัน
ก็ถ้าเกิดเริ่มจากหน้านะครับ ส่วนของ เอ็ม ทีสิบห้า
ไม่ใช่หน้าหน้านี้หน้านี้
หน้านี้หน้านี้ใช้ได้
เออหน้ารถนี้
โถเอ้ย
ตากล้องก็กวนส้นตีนด้วยซะด้วย
นี่ อ่าก็เริ่มจากตัวข้างหน้านะครับ ก็คือจะทำหน้าตาละไม้คล้ายคลึง
อ่าต้องพูดว่า
เอ็มทีศูนย์ อ่าศูนย์เก้า
ต้องเป็นศูนย์เก้าตัวเก่าแล้วนะ
ตัวเก่า อ่าใช่
ใช่แต่ตัวใหม่เนี่ยยังไม่เข้ามา
ยังไม่เข้ามาแต่ว่ามีปล่อยมาแล้ว
ใช่มีปล่อยจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่
ออกมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ก็เริ่มต้นก็คือแบบว่าตัวนี้ทาง Yamaha นะครับ เขาจะนำเสนอตัวนี้เลย ตัวไฟหน้า ตัวตัวไฟนี้ไฟไฟต่ำ
ผมผมเพิ่มหน่อยนึงไอ้ตรงเนี้ยหลายคนนะคิดว่า
เป็นไฟหน้า
มันเป็นไฟหน้า
อ่า จริงๆมันไม่ใช่
จริงๆมันเป็นไฟหรี่
ไฟหรี่ใช่
ใช่ไหมเออไฟจริงๆไฟหน้ามันอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่เป็นไฟหรี่ นี่ครับผม ตัวนี้เลย
นี่ เอ้าพี่แล้วไฟไฟไฟสูงอยู่ตรงไหน
ไฟสูง อยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
<laughs> อยู่ตรงนี้ไฟสูงอยู่ตรงนี้
เออดิไฟสูงอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
นี่นะฮะ
อ่ามันเป็นไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน
ใช่
ใช่ ซึ่งตัวนี้ทาง Yamaha เขา เลนส์ mono focus
เอาว่า
เออ
ข้อมูลเป๊ะมาก
เจ๊นิดนึงนิดนึงตัวเลนส์ mono focus คือมันจะให้ความสว่างที่สว่างกว่าหลาย ๆ รุ่น
อ่า
ซึ่งเห็นแบบไฟกลมๆดวงเดียวแค่นี้แต่แม่งสว่างมาก
จริงสว่างจริง
สว่างมากครับผมเพราะว่าหลายๆอย่างขับเงี้ยบางทีไฟขับสวนเงี้ยนะ
อ่า
รถยนต์แน่ต่อไฟใส่
ใช่นึกว่าเราเปิดไฟสูง
ใช่จริงแล้วไฟต่ำ
ไฟต่ำนะคือสว่างเลยคือแบบว่าถ้าตอนคืนแบบไม่มีไม่มีไฟอย่างเงี้ย
ใช่ สว่างมากสว่างมาก confirm เลยตัวนี้ใช่
สว่างจ้าเลย นะฮะ แล้วก็เป็นโช้คหน้า
โช้คหน้า upside down ครับผม
ครับโช้คหน้า upside down
upside down ก็จะเหมือน พวก M slash เนาะ r15 อะไรเงี้ย
ใช่ น่าจะเป็นกระบอกเดียวกัน
กระบอกเดียวกันใช้เดียวกันเลยใช่ครับผมข้อดีของ
ไซส์เดียวกัน ใช่
upside down คือหลายๆคนแบบว่าเอ้ยมัน upside down กับเลนส์ telescopic ธรรมดาเหมือนพวกรถเอ่อรถบ้านๆอะไรเงี้ยต่างกันยังไง
อ่าเสริมหน่อยโช้ค telescopic ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นพวก r15 ตัวเก่าที่มันไม่ใช่กระบอกทองนะเป็นพวก
อ่า
อ่า X-Max
X-Max ใช่สามร้อยประมาณนี้
สามร้อย นะอันนี้ก็ข้อดีมันข้อดีมันต่างกันคืออันเนี้ยมันจะซับแรงได้ดีกว่านะมันจะกดลงมาใช่ไหม
ใช่ อ่าไม่ไม่ล้อหน้าจะขึ้นเข้าไปหา
อ่าล้อหน้ามันจะขึ้นเข้าไป
อย่างอย่างถ้าเกิดเป็นรถพวกนั้นก็คือน่าจะเข้าหาล้อใช่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะตัวนี้หน้าล้อจะเข้าหาเรา
อ๋อ อ่าอ่า อืม
แต่อันนั้นน่ะเราจะเข้าหาล้อ
อ๋อมันเลยทำให้แบบว่า
นุ่มกว่าก็ใช่แล้ว
นุ่มกว่าใช่จากความรู้สึกที่เคยขี่
ใช่มันจะรับแรงสะเทือนได้ได้ดีกว่าใช่ครับผมตัวนี้ซึ่งมันก็เหมาะกับขับขี่
อือฮึ แล้วก็ขับในเมืองนี่คือแบบเจอหลุมเจออะไรไม่ต้องห่วงเลยคือแบบ
สบาย
บักคือบักนี่คือแบบไม่รู้สึกแล้วนะคืออาจจะรู้สึกแต่แบบเอ้ามึงลงไปแล้วเหรอ
อ่าใช่
เออประมาณนี้อยู่กับมันเนี่ยสามวันรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในเมืองนะฮะคือแบบแม่งขับโคตรมันนะพูดถึงนะเราเราตัดเราตัดในส่วนของคนที่ขับบิ๊กไบค์มาคนที่ขับซีซีสูงๆมานะฮะเราตัดตรงนั้นออกแล้วเรามองในเครื่องยนต์ของของเจ้าตัวเนี้ยผมว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งขับโคตรมันเลยนะเพราะว่าเครื่องยนต์มันมีอะไร
อ่า วี วี เอ
ใช่
ใช่มันมีตัว วี วี เอ เข้ามานะครับ อย่างตัว r15 ตัวเก่าหรือ M slash มันจะไม่มีมา อย่างตัวนี้ถ้าเกิดเทียบกับ All New r15 ก็คือจะมีตัวระบบ วี วี เอ เข้ามา หรือภาษาไทยเรียกว่าวาล์วแปรผัน
เอาว่า
เออ วาล์วแปรผัน
มันช่วยอะไรวะ
มันช่วยเสริมสมมติปกติรถพวก r15 จะมีวาล์วแค่ชั้นเดียวใช่ไหม
อ่าฮะ
ตัวนี้จะมีวาล์วอีกชั้นหนึ่งอ่าเป็นช่วงเวลาเราเปิดไปถึงรอบที่มันที่มันได้ได้รอบของมันประมาณ
อ๋อ อ่าฮะ
เจ็ดถึงแปดพัน รอบ มันก็จะเปิดเป็น
มันก็จะทำงาน
วี วีเอ ใช่ทำงานใช่ครับ
ทำให้รอบมันมันเป็นนี่ขึ้นเหรอ
อ่ามันเหมือนกับว่ามันทำให้แบบรถเครื่องดีขึ้นใช่
เครื่องยนต์
อันนี้อาจจะไม่แม่นแต่ว่าโดยประมาณนี้ถ้าเกิดพูดภาษาบ้านๆอะไรเงี้ยอ่าทำให้แบบมันแรงขึ้นอะไรอะไรเงี้ยอ่า
อ๋อ อ่าพูดภาษาบ้านๆก็ <laughs> ประมาณนั้นอาจจะอาจจะไม่ได้แรงเหมือนเหมือนเหมือนกดเทอร์โบกดน็อตแต่คือมันก็ช่วยในรอบปลาย
ประมาณ อ่าใช่แต่ ใช่รอบปลายใช่ครับผม
นะแล้วก็ยังไม่พอมันยังมี slipper clutch
slipper clutch อ่า slipper clutch ตัวนี้หลายๆคนบอกเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะพี่ slipper clutch หลายๆรุ่นตอนนี้บิ๊กไบค์เริ่มเอาเข้ามา
ใช่
ใส่ในรถหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปเริ่มเริ่มมีแล้วตัวนี้
ใช่
slipper clutch ขอขยายความนิดนึงคืออะไรมาอยู่ในเครื่องเครื่องยนต์นะครับ อยู่ในฝั่งนี้
แป๊บนึงนะครับโอ๊ตโอ๊ตโทรมาครับ
โอ้ยโอ้ยเอ็กฟอร์เหรอครับ
ใช่ครับฮัลโหลครับว่าไงฮะ ถึงบ้านยัง กูรีวิวอยู่ครับผม
ขัดจังหวะเราเนี่ย
<laughs> โอเคมาต่อกัน
อ่ะโอเคต่อ
ในส่วนของ slipper clutch
slipper clutch ก็คือมันจะอยู่ในตัวนี้ชุดฝั่งนี้อยู่ข้างในอ่า
อ่าชุดฝั่งนี้
<coughs> ข้อดีของมันคือการที่ว่าเวลาเรา change เกียร์ลง change เร็วๆปั้งปั้งปั้งเงี้ย
อ่าฮะ
มันทำให้ล้อไม่สะบัดหรือล็อก
อืมล้อหลัง
ล้อหลังใช่ล้อหลังจะทำให้ไม่ล็อกหรือว่าไม่สะบัดคือเป็นข้อดีมาก
ใช่แล้ว ใช่แล้วขับในเมือง
ๆโอ้ ผมหมอบหมอบหมอบ
ก็ทำใจนิดนึงนะอยู่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่
นะ เดี๋ยวนี้ใกล้ส่วนใหญ่อ่ะ
โอเคก็ตั้งแต่ขับมานะคือมันช่วยมันช่วยมันช่วยไอ้เฮียมึงช่วยไปไกล มันช่วยในการขับขี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าขับขี่ในเมืองหนึ่งแหละรถตัดหน้าบางทีเราเรากำกำเบรกมาก
ใช่
แล้วมันไม่มี เอ บี เอส เนี่ย
ใช่อ่าตัวนี้ไม่มี
มันแทบได้แต่ว่า
เอ บี เอส
slipper clutch เนี่ยเราตึ้งตึ้งตึ้งเชนมาเลยรถไม่มีอากาศเลยอาจจะมีนิดเดียวแต่มันไม่ล็อก
ซึ่งซึ่ง อ่า ไม่ต้องกลัว อ่าไม่ต้องกลัวว่าเครื่องจะพัง change ไปเหอะ change เกียร์ไปเลยใช่ครับมันช่วยทำให้แบบว่า
เชนไปเลยฮะ
save ชีวิตเราได้มากขึ้น
ใช
ซึ่ง่ล้อล้อจะไม่สะบัดล้อจะไม่ล็อกเพราะตัว slipper clutch เป็นสิ่งที่ดีมากที่เสริมเข้ามาในตัวร้อยรถร้อยห้าสิบห้าซีซี
ใช่ ใช่
ใช่อ่ะโฟบอกว่าขับในเมืองมันมันมันเพราะอะไรมันมีคำตอบ
รู้สึกว่าคุ้มค่า เพราะอะไรครับ
เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปตรงนั้น
อ่า
อ่าตรงนั้น
ได้ อ่ะแล้วในส่วนของไมค์
อ่า มาตัวนี้
อ่ะเรามาดู มึงมึงไปไหนอ่ะ
<laughs> ดูไหมนี่ไม่ได้รถ
ไป อันนี้มันไวเลสนี่ เป็น
Negative แอล ซี ดี ครับผม
ครับผมเป็น แอล ซี ดี
ใช่ตัวนี้
จะบอกในส่วนของอ่าการอัตราการกินน้ำมัน
อ่า ใช่มี
นะอัน
อันนี้น้ำมันขีดน้ำมัน
น้ำมันไม่ใช่ไม่ใช่อัตราการกินน้ำมัน
อาจจะเป็นตัวขีดบอกระดับน้ำมันนะครับ
อ่าระดับน้ำมันแล้ว
อ่าแล้วก็เป็นไมล์รอบวัดความเร็ว
อือฮึ
อันนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นรอบรอบก็จะวิ่งขึ้นมาตึ๊ดๆอ่ะลองสตาร์ทดูอ่าหลายคนไม่เข้าใจอ่าเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็รอบก็ขึ้นมา แล้วก็ถึงสักอ่ะโฟร์รอบบิดถึงสักเจ็ดแปดพันเห็นไหมจะมีตัวนี้ขึ้นมา วีวี
นี่
เอ คือตัวเนี้ย วี วี เอ ทำงานแล้วถึงรอบของมัน
แล้วก็อันนี้
เป็นไฟบอกเกียร์ครับผม
ไฟบอกเกียร์
ซึ่งหลายๆคนอยากให้มีมากซึ่ง Yamaha ก็ทำเข้ามาใช่ครับผม
ใช่ทำเข้ามาแล้วก็มีไฟ shift light
shift light ตัวนี้แจ้งเตือนรอบเพื่อเปลี่ยนเกียร์
ใช่อันนี้น่าจะตั้งได้ใช่ไหมอืม
แต่ตัวนี้ไม่สามารถตั้งได้ตั้งได้ครับตั้งได้แล้วก็มีเวลาบอกอ่าในส่วนตรงนี้จะมีเวลาบอกจะมีปุ่มบอกนะก็กดไปปุ๊บ บอกทริปหนึ่ง
อ่าฮะ
ทริปสอง แล้วก็นี่เวลาใช่ไหม
อ๋อเวลา
เวลานี้ก็อัตรากินน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นอ่าอันนี้อันนี้คือ
ครับ
โอ ดี โอ คือรอบทั้งหมดที่ใช้มาอ่าใช่
อ่าใช่คือรอบทั้งหมดที่คือไมค์ทั้งหมดที่ใช้มาแหละ
ก็คือ ก็คือมันมีครบหมดเลย
ใช่
เวลาอะไรเงี้ยใช่
ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างบอกครบ
ใช่แล้วชัดด้วยนะ
นะ ใช่
คือความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์อะไรเงี้ยคือมองเห็นได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
ใช่คือขี่ไปก็ไม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าไอ้เหี้ยมองไม่เห็นขี่ไวเกิน
ถ้าสำหรับคนอ่ะสำหรับคนที่แบบมีอายุนิดนึงอยากจะขับรถแนวนี้ก็สบายสบายใจได้เรื่องการมอง
สบาย
อ่าในการมองไมล์
คนมีอายุหรือเด็กๆนะที่ขับสบายมันก็มีคำตอบอีก
อ่า
เพราะว่าอะไรมันไม่บอกตอนเดียว
อ่าตอนเดียวใช่ตอนเดียวซึ่ง
ใช่ตอนต่อไปค่อยไปรับชมกันนะครับ เฮ้ยกลับมาก่อน
ไอ้เหี้ย
นะมันจะเป็นเบาะตอนเดียวนะ
อ่า รอเดียวนะครับโอเค
ซึ่งมันดียังไงมันผมว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่ามันขับง่ายไม่รู้ขับง่ายหรือเปล่าแต่ว่า
มาสบาย
มันนั่งสบาย
ใช่ทั้งคนนั่ง
นะ ทั้งคนนั่งคนซ้อน
คนซ้อนใช่อ่าอ่าเดี๋ยวพี่ขึ้นไปนั่ง
นี่ ใจเย็นนะ
เดี๋ยวหนึ่งนะจ๊ะ
นายใจเย็นนะ
อ่าเห็นไหม
เที่ยวไหมน้อง
ผมสบายเลยไปไหนไอ้ชดาพี่
น้องเที่ยวไหม เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิอ่าก็เนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วก็
อ่า นั่งสบายนั่งสบาย
ค่อนข้างเอาเอาตรงนะจากความรู้สึกผมผมว่าค่อนข้างสูงด้วยนะ
สูงเอ็ม
เอ็ม ทีสิบห้าค่อนข้างสูงนะฮะ
ที หนึ่งห้าสูง ซึ่งไม่ต้องไปแบบยกโชงยกโชกแล้วอ่ะ
ใช่เพราะผมเนี่ยผมขนาดผมตัวสูงเนี่ยร้อยเจ็ดสิบแปดอะดูข้อดูดูเท้าดิ
ยังแบบ
ยังต้องแบบยังมีปลายปลายปลายเท้าหน่อยหน่อยอะ
ส้นเท้าไม่แตะพื้นอ่ะ
ใช่
ใช่
แล้วก็การวางถังองศาการการเนี่ยเขาเรียกว่านะมันจะมีตัวล็อกพอดี
เขาข้างถังอ่าใช่คือช่วงขาจะแนบพอดีเหมาะกับการเข้าโค้งอะไรเงี้ยเทโค้งอะไรเงี้ย
ใช่ช่วงขามันจะแน่พอดี เออมันก็เลยทำให้เออขับขี่ในเมืองเนี่ยค่อนข้างมั่นใจ
ครับ มั่นใจใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่ากำลังเครื่องมันโอเค
ใช่คือในเมืองอ่ะตัวเนี้ยสบายเลย
อือฮึ
อ่ะ
นะแล้วก็มีอะไรต่อพี่แน็ก
swing arm swing arm ตัวนี้
อ่าสวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียมใช่ตัวนี้การที่เป็นอลูมิเนียมตัวนี้ข้อดีคือมันเบาใช่มันเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับตัวนี้
นะ ใช่มันเบาแข็งแรงหลายๆคนอาจอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเบามันแข็งแรงได้ไง
อ่า yamaha เขาทำมาแล้วตัวนี้เคลมเลยว่า
ใช่วิศวกรเขาออกแบบมาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วก็มันจะมีโช้คตัวนี้กับกระเดื่องทดแรง
ใช่ ใช่มีก็หลายๆรุ่นตั้งแต่ r15 เลยตั้งแต่ อาร์ สิบห้า
ใช่
ขึ้นไปจนถึงตัวนี้ก็มี
นี่กระเดื่องทดแรงมันอยู่ข้างในนะฮะกระเดื่องกระเดื่องทดแรงเห็นป่ะเนาะก็จะทำให้มันซับซับแรงกระแทกจากโช้คจากอ่าอะไรนะสวิง
ใช่ อยู่ข้างใน
อาร์ม
swing arm ใช่อาหารหลายคนถามว่าพี่แล้วเปิดเบาะตรงไหน
อ่า อ่านั่นน่ะสิ
อ่า เปิดตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิเปิดเบาะตรงไหนอะครับ
ปกติรถทั่วไปจะเป็นตรงตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้อ่ะตัวนี้นะครับมานี่ตามกล้องนี้ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
อ่า รุ่นรุ่นพี่นี่คือรุ่นไหนครับ
ศูนย์เก้าครับผม
อ๋อ
อยู่นี้นะครับ นี่ครับกล้องตามมาปุ๊บอยู่ตรงนี้
อ๋อมันจะอยู่ข้างล่าง
อยู่อยู่ข้างล่างปุ๊บแป๊ก
แล้วก็ยกขึ้น
ยกขึ้นมายกขึ้นมาปุ๊บสไลด์ลงอ่าเปิดขึ้นมา
สไลด์ อ่า นี่แหละครับ
อ่า
ข้อดีของเบาะตอนเดียว
ซึ่งทำให้สวิตช์ง่ายง่ายมาก
service มาเลยคุณจะทำอะไรคุณเอามาเลย
นี่ เนี่ยแบตอยู่นี่
นี่
กล่องรีเลย์ฟิวอยู่นี้หมดเลย
ใช่คือ service ง่าย
อ่าใช่ตัวนี้คือดีมาก
อือฮึ
โอเค ทำไมขับในเมืองสนุก
ทำไมอะครับ
นี่เลยข้างล่างอีกแล้ว
อีกแล้วอะครับ
ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่เพราะตัวนี้เลยครับ
พอน็อตเหรอพี่
บ้าเขาตัวนี้แหวนนี้ไม่ใช่คืออาสเตอร์สเตอร์ตัวนี้เขาให้มาเลยนะห้าสิบสี่ฟัน
อ๋อ ค่อนข้างเยอะสำหรับรถเล็กนะ
เยอะมาก ใช่เพราะว่าไออย่าง M Slash ให้มาแค่สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
อ่า All New
ห้าสิบ ห้าสิบห้า สี่สิบเก้า
อ่าสี่สิบแปด
สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
อ่าแต่เนี้ยให้มาห้าสิบสี่
คือต้นจัดจัดจัดอะ
ต้นจัดมากคือขับในเมืองคือนี่แหละที่สาเหตุที่ทำให้ต้นคือขับรถในเมืองอ่ะสนุกขึ้นเพราะ
ใช่ แล้ว
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ไม่เติมน้ำมัน
พอสเตอร์ใหญ่รอบมันมาไว
ใช่มาไวทำให้
ใช่
จากไฟแดงนึงไปอีกไฟแดงหนึ่งไวขึ้น
ไวคือเหมาะเหมาะสำหรับในในเมืองหรือว่าจะจะขี่ออกทริปมันมันก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ก็ได้ใช่
แต่แต่ว่าจะบอกว่ามันจะเป็น naked จ๋าผมว่ามันก็ยังไม่ใช่นะด้วยรูปทรงอ่ะผมว่ามันออกแนวแบบว่าเออสปอร์ตนิดนึง
สปอร์ตนิดนึงอ่าดูมีความสปอร์ต
อ่ามันมันไม่ได้แบบว่าพอขี่ไปแล้วเฮ้ยมันหลังตรงแด่วอยู่อย่างนี้นะ
อ่ามันมีการหมอบนิดนึงอ่า
คือมันจะแบบมี มีโน้มมาแบบอ่าอารมณ์เหมือนศูนย์เก้าอ่ะเหมือนแบบ street
อ่าใช่ โอ้โห อืม
ขี่เรื่อยๆ
ใช่
ให้คนมองดีกว่าลงไปนอนกองให้คนเก็บครับ
<laughs>
ใส่หมวกด้วยครับขับขี่ปลอดภัยนะโอเค
อ่ะ
นะในส่วนของเบรกค่อนข้างอยู่
โหหนึบ
นะครับหนึบจัดๆเลย
หนึบจัดๆเลย
นะ
ตัวนี้ใช้มาดีมาก
คือเบรกเบรกก็อยู่แล้วมี slipper clutch ก็ยิ่งอยู่เข้าไปใหญ่
สบายเลยตัวนี้
ยิ่งมียิ่งมี slipper clutch แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เบรกเลย
อ่าใช่เพราะว่าโห กดปึ้งปึ้งปึ้งคือแต่ก่อนครับ r15 เงี้ยอ่ะโฟกัสครับ r15
อ่า
เวลา change เกียร์ทีนึงนี่โอ้โหน่ากลัวนะ
อ่าเดี๋ยวทำให้ดู slipper clutch มันเป็นยังไงนะครับ
อ่ะไปครับ ไปที่พอไหมเนี่ย <laughs> เอามามา
มันต้องขับไวกว่านี้
ได้ป่ะเลยแบบนี้แต่ว่าอะไรคือคุณมาอยู่เกียร์สี่
ใช่
change มาเหลือเกียร์สองคุณ change กด
ใช่
change ได้เลยไม่ต้องไปกลัวว่า
ล้อมันจะล็อกนะ
เครื่องจะพังอ่าเราจะล็อกหรือเครื่องจะพัง change เกียร์เถอะครับปลอดภัยแน่นอน
ใช่
เพราะว่าเราเบรกบางคนนี่เลยกำคลัตช์เลย
อย่ากะ อย่ากำคลัตช์และกำเบรกอันนี้คือ
ไม่สมควร
ไม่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 สมควรอย่างยิ่งนะครับ
ใช่เพราะไม่เคยมีคนถามพี่ครับผม change เกียร์ ลงเยอะๆอย่างเงี้ยเครื่องจะพังไหมครับบอกได้เลยว่าไม่พังแน่นอนครับ
ไม่พัง
รถเกียร์ทำมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อเวลา change เกียร์ลงมันทำให้รอบเครื่องมันตกลง
อือฮึ
ทำให้ความเร็วตกลงด้วยครับผม
ครับอ่ะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายแล้วแหละเนอะน่าจะบ่นกันมานานแล้วเป็นสี
สีใหม่
นะฮะสีเทากับล้อบอกเลยว่าคอนเซปต์คอนเซปต์ของ
พร้อมสติกเกอร์ สวยนะ
เอ็ม ที เนี่ยผมผมว่าน่าจะเป็นพวกพวก dark อะไรนะ Dark
แล้วเอา
Side of Japan Dark Knight Dark อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าขับกลางคืนโคตรหล่อกลางวันก็หล่อ
Japan อ่าก็เหมือนรุ่นพี่ โหแค่แค่เปิดไฟหรี่มาหล่อแล้วตัวเนี้ยใช่
ใช่แค่เปิดไฟหรี่มาก็หล่อแล้วอ่ะ
บอกเลยเลยว่าตอนนี้แบบว่าทำมารุ่นพงรุ่นพี่นี่ เขินเลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่า
แค่แค่ร้อยห้าสิบซีซีนี่เขินเลยนะ
ใช่
ดูเท่มาก
ใช่คือ intro เมื่อกี้ยังมีคนมองเลย
ใช่เฮ้ยใครวะ
<laughs> คล้ายๆเทาแลมโบกินี่
ใช่เป็นสีใหม่ของปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
ใช่สีนี้
นะแล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งมีสามสี
สีสามสีน้ำเงินดำแล้วก็สีเทานี้
ใช่ครับสีเทาก็จะเศษหน่อยก็จะมีสีล้อนี้มาให้
สีสีล้ออ่าใช่เพราะส่วนใหญ่ปกติมาก็มีเป็นดำน้ำเงินแต่ยามาฮ่าเขาทำเป็นสีส้มอมแดงมาแล้วอ่า
นะ อืมใช่ใช่ใช่ สีส้มอมแดงแล้วผมว่ามันถ่ายรูปขึ้น
ใช่
สวยเลย
ถูกถูกถูกเพราะว่าพอสีส้มปุ๊บตัวแสงหน่อยนะโห
โอเคก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่แน็กมากๆเลยนะครับที่เป็นไข่แม่งก็ทักกูมาจังเลยเนี่ย
ครับผม <laughs>
โอเคก็ขอบคุณสำหรับพี่แน็กมากนะครับที่วันนี้เสียสละเวลามาให้อ่าเป็นพิธีกรรับเชิญ
ครับผม อ่ารีวิวเอ็มทีเพราะว่า
ในการรีวิวเจ้า เอ็ม ที คันนี้
ส่วนตัวก็ขับ เอ็ม ที อยู่แล้วเหมือนกัน
อ่าก็มาฟังจากปากคนที่ใช้งานจริงๆแล้วก็จากปากคนที่ใช้งานมาสามวันจากคนที่ขับ
เป็นไง
X Max คนที่ขับหกห้าศูนย์คนที่ขับ แซด เอ็กซ์อ่า
เป็นไงเมื่อวานดันกันเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ร้อยสี่ร้อยสี่นะ
โอ้ร้อยสี่ นะแต่ว่าเราไม่แนะนำให้ขับไว
อ่าใช่ครับผมเพราะว่า
อันนี้คือร้อยสี่นี่คือถนนติด
naked นะเพราะว่า naked นี่ถ้าเกิดเทียบกับสปอร์ตอะ naked โดนลมเยอะกว่านะความเร็วมันจะได้แบบไม่เท่าสปอร์ตอยู่แล้วต่อให้เครื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ และอีกอย่างหนึ่งมาไวจัดจัด
ใช่ ใช่มาไวเพราะด้วยสเตอร์ที่เป็นถึงห้าสิบสี่
สเตอร์ใหญ่ วี วี เอ แม่งมาไวจัดจัดนะฮะ
โห ขับสนุกแน่นอน
ใช่ครับสนุกแน่นอนก็สำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแล้วก็ขอบคุณทาง Yamaha นะครับผมที่ทำการให้เอารถมารีวิวนะครับเป็น
สีสวยมาก
เป็นสีที่แบบเอาเอาตัวผมชอบนะเพราะผมเป็นคนชอบสีสีเทาอยู่แล้ว
ใช่
นะ แซด เอ็กซ์ ก็สีเทา r15 ก็สีเทา X-Max ก็สีเทาเออ
สีเทาอันนี้ก็เทาทั้งร้าน
ใช่แล้วก็ทำธุรกิจเทาๆ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากเจ้า
เฮ้ย
MT15 คันนี้ไว้ในอ้อมอ้อมใจด้วยนะครับผม
ครับผม
นะก็ตามความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์มันค่อนข้างโอเคนะฮะ
ใช่ หล่อเลยแหละเอาจริงๆ
รอรอ
แต่งนิดแต่งหน่อยนี่โหเท่มาก
ใช่ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ see you again next time คลิปต่อไปทำอะไรอย่าลืมกด like กด subscribe ให้ WTFOLK ด้วยนะครับผมแล้วก็
ฝากร้าน เอ็น พี ทู ด้วยนะครับ
ร้านอะไรนะ
เอ็น พี ทู Bike Shop
ทำไมคุณฝากแบบแบบอ่อนๆนะผมอยากให้ฝากแบบแข็งๆอ่ะ
แล้วก็ผมก็ฝากร้าน เอ็น พี ทู Bike Shop ด้วยนะครับผม
อะไรของเขาวะ โอเคปิดคลิปไป
Waiting here, symphonies, sweet lullabies, sing.